เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเปิดโครงการการจัดหากายอุปกรณ์นะครับให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศเนื่องในโอกาสมหามงคลนะครับพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบกับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจัดหากายอุปกรณ์นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศ ต้องเรียนว่าเนื่องในปีมหามงคลนี้ทางกระทรวงพม.ต้องขอขอบพระคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้โอกาสกับโครงการดีๆเช่นนี้เป็นหนึ่งในสิบโครงการเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเช้าวันนี้เราเริ่มเปิดโครงการกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไม่ได้แปลว่ามอบแค่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแต่เราส่งมอบทั่วประเทศนะครับทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดในกรณีของจังหวัดสุพรรณบุรีเช้าวันนี้เรามีการส่งมอบกายอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าขาวและอีกหลายๆอย่างให้กับพี่น้องคนพิการในจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งในบางกรณีที่พี่น้องคนพิการไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเมื่อสักครู่เราได้มีการปล่อยขบวนรถนำกายอุปกรณ์ไปส่งมอบให้ถึงที่บ้าน ที่สำคัญแต่ละชิ้นอุปกรณ์ที่เราส่งมอบให้กับพี่น้องคนพิการนั้นนะครับได้มีการย้ำเตือนกับทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับว่าต้องเป็นสินค้าเป็นของคุณภาพดีเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องคนพิการในการดำรงชีพได้ ดังนั้นในวันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้จัดหากายอุปกรณ์ให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศโดยใช้เงินงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับก็ขอให้แต่ละองค์กรปกครองท้องถิ่นครับถ้าหากว่าท่านมีการต้องการนะครับขอให้แจ้งผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพมจ.หรือจะส่งข้อมูลมานะครับผ่านทางมาถึงที่กระทรวงพม.โดยตรงแล้วเราจะเร่งนะครับจัดส่งกายอุปกรณ์ให้กับพี่น้องคนพิการที่วันนี้ยังมีอยู่อีกหลายหมื่นหลายแสนคนครับที่จำเป็นจะต้องใช้กายอุปกรณ์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและอำนวยความสะดวกในการดำรงชีพประจำวันนะครับก็ต้องขอขอบคุณงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับในการมาจัดหากายอุปกรณ์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้กับพี่น้องคนพิการในวันนี้ครับ
ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับทางรัฐบาล ได้มีโครงการหลายโครงการครับในการเฉลิมพระเกียรติให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบมาจากทางองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้น ครับก็ได้รับ feedback ได้รับการตอบรับมากันพอสมควร ครับต้องบอกว่าครอบครัวศิลปอาชาครับ ได้ทำงานเกี่ยวกับ คนพิติเรื่องคนพิการมาหลายสิบปี ตั้งแต่พ่อบรรหารยังอยู่ วันนี้พ่อบรรหารไม่อยู่แล้วการคนพิการในพื้นที่นั้นส่งมาให้กับพวกเรา และผมย้ำนะครับได้ฝากท่าน อธิบดีกรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการว่า อุปกรณ์กายอุปกรณ์ทั้งหลายที่เราจะส่งมอบให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศนั้น ต้องเป็นของคุณภาพดี
ไปช่างภาพถ่ายภาพสักครู่นะครับ เดินทางออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถนำส่งกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจังหวัดสุพรรณบุรี